ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ ไม่ได้ไปทำคลิปตรงไหนนะคะเผอิญก็มาอยู่ที่บ้านเนาะก็เลย นำ บอนสีสวยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆเนาะ นะเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เพื่อนๆกัดสีสวยเลยนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กของเรานะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ปลูกกับดินนะคะ ปลูกกับดินเนี่ยพี่กันตรีว่ามันจะสวยกว่า จะทนทานกว่าที่ปลูกในกระถางนะคะ ถ้าปลูกในกระถางนะเขาจะยุบง่ายกว่าที่ปลูกในดินนะคะ นี่เขาก็เริ่มแตกมาอีกเพื่อนๆลองดูนะคะ อันนี้คือเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนี่ก็คือรัชกาลที่5นะคะนำมาจากประเทศเดนมาร์กนะคะ เพื่อระลึกถึง กษัตริย์ของเดนมาร์กนะคะ เอามาคู่กับเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ อันนี้เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์ก จะสีหวานกว่าเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เพื่อนๆนะอันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ บอนนี่ธรรมชาติเขานะคะ จะทำให้เรารักเราหลงเลยนะเพื่อนๆนะพี่กันตรีก็ดูแทบทุกวันนะคะ เดินดูทุกวัน ความสวยงามของเขานะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ปลูกกับดินเลยนะคะ เพื่อนๆถ้าจะให้ทนทานเนาะ นะ จะให้บอนไม่ยุบนะคะ เราก็ต้องปลูกกับดินนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ ถึงยุบไปบ้างก็น้อยนะคะ ไม่เหมือนในกระถางนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากให้ใครมีพื้นที่นะคะ เพื่อนๆ ใครมีพื้นที่มีที่ดิน นะคะ เราก็สามารถ ปลูกในดินอย่างนี้ได้เลยนะคะ ลองดูเขากัดสีนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ บอนชนิดนี้ชอบแดดนะเพื่อนๆเนาะ ชอบแดดนะคะ ไม่ชอบที่ร่ม ให้ได้แดดนะคะ ได้แดดทั้งตอนเช้าตอนบ่าย เวลาเขาได้แดดแล้วจะทำให้เขา กัดสีสวยนะคะ เพื่อนๆลองมาดู นะคะ นะพี่กันตรีว่าปลูกบนดินน่ะ จะดูแลง่ายแล้วก็จะสวยงามกว่าปลูกในกระถางนะคะ นะอันนี้ก็เหมือนกันนะเพื่อนๆลองมาดูพุ่มเขา พุ่มเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ถึงเวลาเขายุบเขาก็ยุบนะคะ แต่ว่า จะไม่มากนะคะ ลองมาดูนะอันนี้ก็กำลังแตกมาไหมคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะเพื่อนๆสีสวยมากเลยนะคะ เพราะว่ามีบางคนถามพี่กันตรีว่าเอ๊ะเราจะปลูกในกระถางหรือปลูกบนพื้นดินดีนะคะ นะถ้าเป็นแนวความคิดของพี่กันตรีก็คือปลูกบนพื้นดินนะดีกว่าเนาะถ้าใครมีที่ดินนะ จะทำให้บอนเราสวยนะคะ แล้วก็ แตกกอไวขยายพันธุ์ได้ดีด้วยนะคะ ปลูกในกระถางใช้พื้นที่แคบนะคะ แล้วก็จะยุบไวกว่า บอนสีจะยุบไวกว่าที่เราจะปลูก ปลูกกับพื้นดินนะคะ แต่อันนี้ไม่ค่อยยุบนะเพื่อนๆลองมาดูนะ ไม่ค่อยยุบเลย สวยแบบไหนสวยแบบนั้นนะคะเพื่อนๆลองมาดู ปลูกในพื้นดินสวยกว่านะคะ สวยกว่าที่เราปลูกในกระถางนะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าใครจำเป็นจริงๆไม่มีที่ดินนะคะเราก็ปลูกในกระถางได้แต่ว่าต้อง ให้เขาได้รับแสงแดดนะคะเพราะว่าแสงแดดนี้จะช่วยให้ใบของเขา ปรุงอาหารได้ดีและจะช่วยให้ใบของเขากัดสีได้สวยนะคะเพื่อนๆ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เพราะฉะนั้นที่เพื่อนๆถามมาว่าเราจะปลูกในกระถางดีหรือ ปลูกในพื้นดินดีก็ดีทั้งสองอย่างนะคะมีข้อดี ถ้าปลูกในกระถางเราสามารถยกไปประดับตรงไหนก็ได้นะคะในบ้านเรา แต่ว่าความทนทานความแข็งแรงการขยายพันธุ์ การแตกกอได้ดีเนี่ยถ้าปลูกพื้นดินแบบนี้จะแตกกอดีแล้วก็ งามนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมเนาะ นี่อีกต้นหนึ่งนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ดูสีเขานะคะ ใบเขาจะนิ่มเวลาเขากัดสีแล้วใบเขาจะบางเพื่อนๆลองมาดูนิ่มมากเลย ใบสวยนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์ก ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆมาทีไรนะพี่กันตรีก็ คือชอบอะเนาะเราชอบอะไรเราก็จะดูแลเขานะคะ ของที่บ้านพี่กันตรีจะมีทั้ง บนดินแบบนี้แล้วก็อยู่ในกระถางนะคะ ปลูกทั้งสองอย่างเลยทั้งในกระถางแล้วก็บนดิน นะคะ สวยงามมากๆเลย เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะเพื่อนๆลองมาดู ตรงนี้ปลูกแถบนี้ปลูกบนดินทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆลองมาดู ความสวยนะคะสีสดใส สีสดใสกัดสีสวยนะคะแล้วก็แตกกอไวแตกกอเรียวพุ่มใหญ่นะคะ ถ้าเราปลูกบนพื้นดินแบบนี้ เห็นความสวยไหมคะ แม่ให้หนูที่ไปเจ้าหนู ก็มันเป็นดอกเลยละ ดอกเล็กแล้วก็ไม่จะแก่แล้ว